โอ้ยเฮียเอาแล้ว
ว้า
ไอหมูหมูอีกแล้ว
มึง มึงจะคิดอะไรนักหนาวะ
หมูแอดออนแดง
โอ้
<laughs>
มึงคิดอะไรกันนักกันหนาวะ ทำบัตรผมไหมเนี่ยแต่ไอ้เหี้ยนี่ก็ขังกูอีกฮ่าฮ่าฮ่า
ขอขอเครื่องเดียวเครื่องเดียวขอเครื่องเดียวพอ
เออขอเครื่องเดียวพอเถอะ
<laughs> หัวเราะหัวเราะหัวเราะทำสติอะไรครับ
โอ้โห เอ็ม
ฮะ
เครื่องมันหัวล้อกูแต่หมวกกูหลุด
บักบัก เฮ้ย
หมวกบั๊กไอ้เหี้ยเอ็มเอ็มมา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  map แรกเลย ใช่ปะ map ล่างหรือบน
เอาว่ะ มี
มาล่างขวาเลยมาล่างขวาเลยเอ็มตรงข้ามตรงข้ามกับโทเทมมึงอ่ะ
ไม่ใช่อีกคนนึงมันเปิดโทเทมไม่ใช่กูเนี่ยกูกำลังต่อคิวกับมันอยู่น่ะ
นั่นแหละ ตรงข้ามกับโทเทมอ่ะ สมมติมึงหันหันหันหน้าอีกฝั่งอ่ะหันหน้าอีกฝั่งใช่ไหมมาทางด้านซ้ายซ้ายมึงอ่ะซ้ายสุดเลยเดี๋ยวกูกูกูเอาอะไรดู
อ่า แป๊บนึงนะ เฮ้ยหัวกูออก <laughs>
โอ้ my god อยู่กับกู
เอาเลยจังจุกเลยจุก จุกมันมันไป
กูวิ่งฉีกโซละ ทำไมมันวิ่งเร็วอย่างวะ
อ้าวก็มันเดินสี่จุดหกอะตัวเดินตีอะ
โอเค
ลองเร็วดิเออ
อยู่กูอยู่กู
อีกคนแน่ใจเหรอวะว่าจะเอาเครื่องเสร็จอะไอ้เหี้ยมันมันยังไม่โดนปลดเลยนั่นอะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
โอเค อ่ะอยู่กับมึงแล้วทำไมนั่นโดนตีวะ อ๋อไอ้เหี้ยมันไม่มี ไอ้จังมันไม่มีรูนมันไม่มีรูนมันไม่มี ทำให้เครื่องเกือบติด
โนวัน
ทำให้เครื่องเกือบติดไว้พอ เพื่อนจะไม่ได้โดนไง ให้มันปลดกันหมดอ่ะ
มีอยู่ไหนเนี่ยมึง มีอยู่ไหนมึงเนี่ย
เออกูกำลังขึ้นไปตรงปราสาทอ่ะกลางอ่ะ
โอเคโอเคมามาอยู่กูตรงสายกลาง
เออมันอยู่บนบนซ้ายอ่ะ เห็นปะตรงซ้ายอ่ะ
เออ
นี่โทเทมอยู่ตรงนี้มึงก็ปัดตรงนี้ก็ได้
นี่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 มึงมึงมานี่มึงมานี่กูเอาอะไรดู
เอาเลยวะ
ไอ้ไอ้ขอปั่นก่อนละกัน
เออปั่นปั่นปั่นมา มันได้สองโทเทมเปล่าวะไหนลองดูดิ
ไม่ได้แค่โทเทมเดียวเพื่อน
ไม่ใช่อีกคนนึงมันเอาโทเทมตรงนู้นไปแล้วไง
อืม อ๋อ
เอาว่ะสองว่ะ ตรงนู้นไม่หาย
จริงไหมเนี่ย
<laughs> เออมึงดูตรงนู้นดิ ล่างซ้ายอ่ะ
มันเล่นได้คนละ
ได้อย่างละอันเลยอย่างละคนอ่ะ ไอ้จังมันขึ้นมามันขึ้นมา
เอ็มเอ็มเอ็มดูนี่เอ็มเอ็มมาดูนี่เอ็มลงมานี่ลงมานี่ลงมา
เฮ้ยเฮ้ย มาเห็นกูได้ยังไงวะ
ถึงจะไม่มีรอยเท้าแต่มันก็เห็นตัวตัวละครนะมึงไม่ได้ล่องหนนะครับ
อ้าว กูหลุดกูหลุด
ไอ้เหี้ยนี่แม่งใช้โชคไอ้เหี้ยดึงหลุดจากตาขอเลย ไม่ให้กูช่วยด้วยไอ้สัตว์
<laughs> มันกลับไปที่เดิมมั้ง
ได้มันกลับไปที่เดิม
กูรอมันคนเดียวเนี่ย กูรอมันคนเดียวเลยให้ให้มันไม่ติดตะขอเนี่ยไม่ติดกับไอ้นั่นอะ กับกับดักอะ
มันกำลังจะดึงกู
เพราะเครื่องแม่งก็เสร็จไปแล้วสองเครื่องอะ
กูมาปั่นเครื่องนี้ก่อน
ทำเกือบติดไว้นะ
อืมอืม
มัน
อยู่กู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 
มันเกือบเกือบติดสองเครื่องแล้วอะ
อยู่กูอยู่กู
รอไอ้เหี้ยเนี่ยดึงออกเนี่ย โคตรโกงเลย ไอ้จางสามเครื่องแล้วนะ ที่มึงเห็นเงี้ยสามเครื่องแล้วนะ
เอออยู่กูอยู่กูอยู่กู
เออเก้าเก้าสามเครื่องแล้ว กูปล่อยแม่งตายดิไหมเนี่ย
อืมถึงกูเฉยเลยไอ้สัตว์
ไม่ใช่กูปล่อยให้ไอ้เหี้ยนั่นตายดิไหมเนี่ยแม่งไม่หลุดสักทีโชคมึงทำด้วยอะไรวะ กูได้จุดเครื่องแล้วเนี่ย
มาดึงกูที
อ่ะ ว่ามันคงหลุดแล้วแหละเชื่อเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวมันอยู่โซนโทเทมกู
เอ้ยมันเห็น ตายห่าแล้วไอ้เช่นนั่นนะปล่อยเช่นนั้นตายห่า
เออไอ้เชี่ยดวงโคตรกุดเลย
ดวงแม่ง
ดังไปยืดก่อนกูไปติดเครื่องก่อน
เครื่องบินข้างบนเครื่องบินข้างบนเครื่องบินข้างบน ไม่หิวไม่หิว
โอ้ถ้ามีโทเทมนะแบบว่า
ดูฮิวเลยดู
The Flash อะมึงรู้จักคำว่า The Flash ป่ะ
เออเร็วกว่านี้เยอะ
เออ
เครื่องติดเลยแล้วกัน
เออติดเลย
ด่วนนะ
เดี๋ยวกูไปติดฝั่งนู้นต่อ
โอเค
เขาเรียกว่าฉายแสง
อยู่กู
ให้มันไปติดไปกูไอ้นี่ละกูไปช่วยเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ
กูเนี่ยเดินมาช่วยเพื่อนแล้ว
อ่ามันจะไปช่วยเหรอ ไอ้เหี้ยนั่นโดนกุดอ่ะ <laughs>
กูแทงให้เพื่อนแล้วเนี่ย
ตรงนี้มีโทเทมปะ เพื่อนเอาไงเอาไงกูหิว
ไม่เลย
ให้กูหิวให้บอกเพื่อนเอาไงเอาไง ให้กูแอบไปช่วยมึงดีกว่ามั้งเอ้ยเพื่อนเพื่อนจะไปช่วยมึงละ ไอ้เหี้ยนี่หัวเราะเยอะอ่ะโดนหัวเราะเยอะอ่ะมึงคิดดูเดจัง
ไหน
มึงคิดว่าไงวะ
ไม่ไม่ไม่ เอ้ยกูกูหัวไม่มี กูเห็นหัวมันอะไม่มีไม่มีเครื่อง
แต่กูได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดติดเลย
ใช่แล้วเพื่อนมันบั๊ก ไม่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 มันขึ้นมันขึ้นสแต็กกันจริงแต่หัวมันไม่มีมันบั๊ก คือมันบั๊กเว้ย
เอาจริงนะถ้า perk เนี้ยมันมีแบบว่ากั้นเสียงอะ ถ้าอยู่ในโทเทมแล้วแบบไม่มีเสียงไม่มีรอยเท้าเงี้ย มึงคิดว่าไงวะ
มึงอย่ามึงอย่าสร้างตัวละครนั้นมาเลย
เพื่อนโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย มึงเห็นป่ะคนที่ตัวใหม่ไม่โดนเลยอะ <laughs> คนที่เป็นตัวใหม่ยังไม่โดนเลย
เอ็ม เอ็มข้างหลังอ่ะเอ็ม
ฮะ
เอ็มมานี่
นี่
นี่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 
อะไรอ่ะ
มึงเห็นมึงเห็นตรงนี้ปะเนี่ย มึงเห็นหมวกกูปะ เนี่ยหมวกกู
กูไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอหมวกกูลอยอ่ะ
เออ
มันขำอ่ะมันขำแต่หมวกกูลอยได้ไอ้เหี้ย
แต่ไอ้ไอ้นี่มีข้อเสียมั้ง ไอ้ <laughs> ไม่เห็นปะไม่เห็นมันย่องไหม <laughs> ตายตาย <laughs> เฮ้ยมันมองไม่เห็นว่ะ ไอ้มันตามไปแล้ว อันนี้มีข้อเสียมั้งไอ้เหี้ยกูไม่เห็นมันใส่ต่อเลยแต่ว่ามีอยู่แค่นั้นเว้ย
ก็เสียแล้วเกินนะ
ก็ปลดแล้วก็ไม่มีอีกแล้วมั้งกูไม่เห็นมันใส่ใครเลย
แปลว่าหลังเกมก็เล่นไม่ได้เลย
ใช่ได้แค่ต้นเกม มั้งนะ อ้าวระเบิด
ไอ้ที่นี่กระจอกนะ
<laughs> ไม่ครับไม่ครับ
เอ็มเอ็มดูนี่เอ็ม
อ่ะ
เอ็มดูนี่
อะไรนะมึงมึงทำตัวเองนะเว้ย กูยังไม่โดนสักเฟสเลยอะ
เอ้ยมึงดูนี่ดิมึงดูนี่ดิ เนี่ยหมวกกู
<laughs> กูไม่เห็น
เนี่ยมันดู
ไอ้จังข้างหลังนู่นนู่นตรงนู้น
เหมือนแมวกูจะกำลังขึ้นว่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
แมวกูขึ้นอยู่กู มันวิ่งไปหามึงเลยเอ็ม
เออโอเค
กูจะลบเลยนะเว้ยกูจะหาไปกู้ ไม่เห็น
ไปละเจอโทเทมกู
ไม่เห็นกูเลยสักนิด ไม่เห็น
ไม่เห็นมึงอ่ะมันไปหามึงแล้ว
อะไร ฮะ
แต่เปล่าไม่รู้อ่ะมันมันโซอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ล่องหนกูล่องหนแล้ว กูล่องหนแล้วไม่เห็นกู
อะไรมัน อะไรวะพังเครื่องวะทำไมเครื่องระเบิดอ่ะ
กูล่องหนมันไม่เห็นกูกูล่องหน มันไปตกกับใครวะน่ะ
อ๋อไม่ตัวอีกตัวหนึ่งไอ้จังมาเครื่องเดิมป่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ไม่ต้องมานะเครื่องเดิมอ่ะ มันไม่จะมาเครื่องเดิม
กูปั่นเครื่องตรงข้ามกับเครื่องเดิมอะข้างบน
เออ มันตามอีกคนหนึ่งเครื่องตรงเครื่องเดิม
มึงเห็นเหมือนกูว่าหลอดพวกฮิวหลอดพวกปั่นเครื่องมันบัก
ไม่อ่ะก็ปกติ
มันแบบว่ามันแบบปึ๊บแล้วมันก็กลับมา
เออเป็นเป็นเป็น เหมือนจะเร็วอ่ะ แต่ก็ยึดกลับมา
กูติดเลยนะกูติดเลยนะ
เออ กูรอช่วยอยู่
อ่ะ
มันหมอบมันหมอบ
กูเราจะต้องหน
ช่วยเพื่อนเลยละกัน เฮ้ยมันมีตาช่าง
แต่ช่างทำอะไรได้นะ
เออถ้าคนช่วยจะโดนโดวันจะโดนแบบ ครั้งเดียวตีครั้งเดียวตายแต่กูเจ็บไงไม่มีผลต่อกู ไอ้นั่นน่าจะมีแทงหลังมั้งกูไม่รู้อ่ะ ไอ้ที่นี่รอดได้ไงวะไอ้คนที่สามอ่ะ
คนที่สามของกูก็คือมึงนะ
ไอ้เอ่อไอ้ผู้ชายคนอะ กูเห็นมันโดนเยอะมากเลยนะ
ทำไมวะ อืมมันโดนทุกอย่าง
<laughs> มันรอดว่ะ กูฮิวกับกูฮิวอีกประตูหนึ่งอะตรงเอ่อบน บนตรงเนิน เฮ้ยแต่โทเทมดีอยู่นะ มันอยู่ตรงกลางแล้วก็บนอะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กูมาช่วยเพื่อนกันที
เออเดี๋ยวกูช่วย กูช่วยละกูช่วยละ โดน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูโดนตาช่าง
กลับไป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 
อ่า
เปิดประตูเลยนะกูเปิดประตูเลยนะ กูอีโก้ทำไมอ่ะกูอีโก้ ทำไมอ่ะกูอีโก้อ่ะทำไมอ่ะ
อืม มาดูเด็ก
กูกูเปิดประตูด้วยความอีโก้ของตัวเองอ่ะ
<laughs> มาดูเด็กกูยังไม่โดนสักเวทเลย <laughs>
กูเปิดประตูด้วยความอีโก้ของตัวเองอ่ะทำไม
เออกูเปิดอีกฝั่งละ อีกฝั่งเสร็จละ ล่างขวาเสร็จละ อีกคนนึงตายเหรอ
ไม่มีใครแทนมัน
โอเค ออกเลยละกัน
เดี๋ยวมันมีโนวันนี่อ่ะอ๋อไม่มีไม่มี
ไอ้ไม่โดนตีโอ้โห เราเปิดแม่งตั้งนานแล้วเว้ย